สวัสดีครับ วันนี้จะมาแบ่งปันเรื่องการใช้แบบประกันที่ชื่อว่า 24TX ในการขายไอเดียเพื่อการลดหย่อนภาษี แต่ว่าก่อนที่เราจะเริ่มเข้าสู่แบบประกันเนี่ยเรามาทำความรู้จักเรื่องของการเสียภาษีนะครับ หลักการเสียภาษีเนี่ยเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังง่าย ๆเลยนะครับ จะได้นำไปบอกเล่าให้กับลูกค้าได้ ก่อนอื่นเลยนะครับ ต้องรู้จักคำว่ารายได้สุทธิก่อน รายได้สุทธิเกิดจากอะไรครับ เกิดจากรายได้ ลบด้วยค่าใช้จ่ายแล้วก็ลบด้วยค่าลดหย่อนนะครับ จะเท่ากับรายได้สุทธิ แล้วรายได้สุทธิเนี่ยแหละก็จะนำมาคำนวณภาษี ซึ่งถามว่าใครจ่ายภาษีเท่าไหร่ ก็ขึ้นอยู่กับรายได้สุทธิ ต่อมานะครับ รายได้สุทธินั้นเนี่ย ก็จะนำมาคำนวณภาษีครับ โดยขึ้นอยู่กับฐานรายได้ ซึ่งจะมีตัวเลขดังต่อไปนี้ ใครมีรายได้เยอะเสียภาษีเยอะ ใครมีรายได้น้อย อาจจะไม่ต้องเสียภาษี หรือว่าเสียภาษีน้อย เรามาดูฐานภาษีกันครับ อันดับแรกนะครับ คนที่มีรายได้ตั้งแต่ 1 บาทถึง 150,000 บาท ตรงนี้จะได้รับการยกเว้นนะครับผมเรียกเป็นฐานที่ 1 ก็ได้เพื่อความเข้าใจ ฐานที่1เนี่ยไม่ต้องเสียภาษีครับ ภาษี0บาท ต่อมานะครับ ฐานที่ 2 ก็คือคนที่มีรายได้ตั้งแต่ 150,000 กับ 1 บาทเป็นต้นไปถึง 300,000 ตรงนี้จะเสียที่ 5% นะครับ โดยเสียตั้งแต่ 150,000 บาทเนี่ยนะครับ นับจากบาทแรกก็คือ 151,001 บาทนะครับไปถึง 300,000 เรา 300,000 ตั้งเลย แล้วลบด้วย 150,000 ก็จะเหลือส่วนต่างอยู่ 150,000 แล้ว 150,000 เนี่ยจึงจะมาคูณ 5% ก็จะเท่ากับว่า คนนี้นะครับจะต้องเสียภาษี 7,500 บาทนั่นเองนะครับ การเสียภาษีก็จะเสียเป็นขั้นบันไดนะครับ เสียเป็นขั้นบันได ขั้นต่อมานะครับคือคนที่มีรายได้สุทธิ 301,000 บาทถึง 500,000 ตรงนี้จะมีช่วงแกป 200,000 ถูกไหมฮะ 300,000 ถึง 500,000 ตรงนี้จะเสียภาษีอยู่ที่ 10% ครับ ดังนั้น 10% นี้จะคิดจาก บาท 301,000 บาทไปถึง 500,000 ก็คือ 200,000 ถูกไหมครับ ตรงนี้จะเสียภาษีอยู่ที่ 20,000 บาท รวมกับขั้นบันไดขั้นแรกที่ 7,500 จึงรวมเป็น 27,500 เห็นไหมครับเนี่ยเป็นขั้นบันได ต่อมาขั้นที่ 3 นะครับ 501,000 บาทถึง 750,000 ก็จะเสียอยู่ที่ 15% นะครับ เอา 750,000 ตั้งแล้วลบด้วย 150,000 มันก็คือเท่ากับ 250,000 ถูกไหมครับ เอา 250,000 ไปคูณด้วย 15% ก็จะได้ยอดเงินที่ 37,500 บาท เอาภาษีขั้นบันไดนี้ไปรวมกับ 2 ขั้นแรกก็จะอยู่ที่ 65,000 เราก็จะคำนวณกันต่อนะครับในขั้นที่ 5 ก็คือคนที่มีรายได้สุทธิอยู่ที่ 151,000 บาทถึง 1 ล้านเห็นไหมเอา 1 ล้านตั้งลบ 750,000 ก็จะเท่ากับ 250,000 ไอ้เจ้า 250,000 ก้อนนี้นะครับในขั้นที่ 5 จะเสีย 20% ละดังนั้น 20% ของ 250,000 จึงเท่ากับ 50,000 แล้วก็นำมารวมกับภาษีขั้นบันไดข้างต้นจะรวมอยู่ที่ 115,000 บาท นะครับต่อมา อีกขั้นหนึ่งก็คือคนที่มีรายได้เกินล้านครับ1ล้าน1บาทถึง2ล้านเป็นรายได้สุทธินะจะเสียภาษีอยู่ที่ 25% นะครับเอา2ล้านตั้งลบด้วย1ล้านก็จะอยู่แกปที่1ล้านถูกไหมครับจะอยู่ที่ผลลัพธ์1ล้านก็เอา1ล้านเนี่ยคูณ 25% ก็จะเป็นภาษี 250,000 รวมเสียภาษีทุกขั้นเลยนะจะอยู่ที่ 365,000 และขั้นต่อมาขั้นที่7ครับคนที่มีรายได้2ล้าน1บาทเป็นต้นไปถึง5ล้าน นะจะเสียภาษีอยู่ที่ฐาน 30% ด้วยกันเอา5ล้านตั้งลบด้วย2ล้านก็จะเห็นนะครับผลลัพธ์เท่ากับ3ล้าน3ล้านคูณ 30% ก็จะเป็น 900,000 บาทดังนั้นนะครับคนที่มีรายได้5ล้านก็จะเสียภาษีสุทธิอยู่ที่ 1,265,000 เสียเยอะมากเลยนะถ้าใครมีลูกค้าที่จ่ายภาษีเยอะการทำประกันชีวิตช่วยเขาได้แน่นอนและขั้นสุดท้ายครับขั้นที่8คนที่มีรายได้5ล้าน1บาทเป็นต้นไปเสียภาษี 15% คำนวณอย่างไรครับก็คำนวณตามจริงครับว่ายอดเขาเกิน5ล้านไปเท่าไหร่สมมุติว่าถ้า10ล้าน เอา10ล้านตั้งลบ5ล้านไอ้ตรง5ล้านก้อนนี้จะเสีย 35% นะครับก็จะเยอะมากดังนั้นเนี่ยทริคนะครับในการที่เราจะ ใช้ประโยชน์จากภาษีเนี่ยทำยังไงรู้ไหมครับก็คือ เราต้องให้ลูกค้ารู้ก่อนนะครับว่าเงินของเขาเนี่ยหายไปเท่าไหร่นะครับก็คือให้ไปดูยอดรายได้สุทธิยกตัวอย่างนะครับถ้าเกิดสมมุติว่าเขารายได้อยู่ที่ช่วง1,200,000 บาท1,200,000 บาทเนี่ยเขาเสียฐานเท่าไหร่ครับเขาเสียฐานสูงสุดอยู่ที่ 25% วันนี้ถ้าเกิดว่าเขาทำประกัน 100,000 บาท นะฟังดีๆนะถ้าวันนี้ลูกค้าฐานภาษีอยู่ 25% ลูกค้าทำประกันเข้ามาเบี้ยประกัน 100,000 บาทนะครับเขาก็จะได้เงินคืนไป 25,000 คิดง่ายๆเลยถ้าเขา ฐานภาษี 30% เขาจ่ายเบี้ยประกันมา 100,000 บาทเขาก็ได้เงินคืนไป 30,000 บาทแบบนั้นเลยนะครับซึ่งเดี๋ยวจะคำนวณให้ดูนะครับว่าคำนวณอย่างไร โอเคทีนี้วิธีบริหารภาษีนะครับก็คือคนที่รายได้สูงเนี่ยแต่ต้องทำให้เงินได้สุทธิเนี่ยมันน้อยลงการจะทำให้รายได้สุทธิน้อยลงนะครับก็ต้องใช้เครื่องมือที่รัฐบาลให้ครับที่เรียกว่าค่าใช้จ่ายนะครับลบกับโทษที่เรียกว่าค่าใช้จ่ายและค่าลดหย่อนนั่นเองนะครับส่วนประกันชีวิตเนี่ยเดี๋ยวบอกอีกทีหนึ่งนะครับถ้าประกันชีวิตทั่วๆไป จะลดหย่อนได้สูงสุด 100,000 บาท ประกันสุขภาพได้ 25,000 แต่ 25,000 นี้รวมอยู่ในแสนนี้ นะครับเบ็ดเสร็จ 2 ตัวนี้รวมกันได้ไม่เกิน 100,000 และแบบบำนาญได้ 200,000 บาท แต่ถ้าซื้อแบบบำนาญอย่างเดียวก็สามารถได้สูงสุดถึง 300,000 ในกรณีที่ไม่มีประกันชีวิตอย่างอื่นนะครับ และแบบประกันที่เราจะใช้นำเสนอลูกค้าเรียกว่าแบบ 24TX นะครับเป็นแบบที่ผลตอบแทนดีมากมีเงินคืนเมื่อรวมกับผลประโยชน์ทางภาษีแล้วเนี่ยลูกค้าจะได้รับเงินคืนค่อนข้างเยอะมารู้จักแบบประกันแบบนี้ก่อนครับแบบประกันแบบนี้เนี่ยนะครับอายุที่เริ่มต้นทำได้คือ1เดือน1วันถึงอายุ55ปีระยะเวลาการชำระเบี้ย24ปีคุ้มครองกันไปยาวๆถึงอายุ90ปีนะครับความคุ้มครองนะครับในส่วนของชีวิตเนี่ยจะเริ่มต้นนะครับตั้งแต่วันเอาประกันภัยจนถึงอายุ90โดยที่ความคุ้มครองจะเพิ่มขึ้น 10% ทุกๆ3ปีกรมธรรม์ทีนี้มาดูในส่วนของเงินคืนบ้างนะครับแบบนี้เนี่ยจะมีเงินคืนให้ผู้เอาประกันนะครับแบบนี้จะมีเงินคืนให้กับผู้เอาประกันภัยทุกๆ3ปีครับปีละ 5% นะครับโดยคืนในปีที่3 6 9 12 15 18 21และ24หลังจากนั้นครับก็หยุดชำระเบี้ยและในปีที่25ลูกค้าจะได้รับเงินคืนอีก 70% ครับเป็นเงินก้อนใหญ่เลยนะครับของเงินเอาประกันชีวิตและหลังจากนั้นตั้งแต่ปีที่26เป็นต้นไปนะครับจะได้รับเงินคืน 8% ของทุนประกันไปจนถึงอายุ89และในตอนที่ลูกค้าอายุ90นะครับลูกค้าก็จะได้รับเงินก้อนนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็อยู่ที่ระหว่าง210ถึง 390% ก็ต้องขึ้นอยู่กับอายุของลูกค้าด้วยนะครับและนั่นก็คือตัวแบบประกัน 24TX นั่นเองครับ ต่อมาครับเรามาดูนะครับว่า เมื่อเรานำแบบประกัน 24TX เนี่ยมาใส่สูตร Excel นะครับลูกค้าเนี่ยจะได้รับผลตอบแทนอย่างไรบ้างตรงนี้เนี่ยให้เราดูจากตารางนะครับทางด้านบนนะครับผู้ชายอายุ35ปีนะครับซื้อแบบ 24TX 90/24 ทุนประกันเริ่มต้นนะครับอยู่ที่ 712,099 บาท นะครับรับเงินคืน 4.9 ล้านตรงนั้นนะครับมาดูนะครับออมปีละ 100,000 บาทตรงนี้เนี่ยเราจะ เอาเบี้ยประกันกลมใช้คำว่าเบี้ยประกันกลมทุนประกันจึงไม่กลมเบี้ยประกันเนี่ยสุทธิอยู่ที่ปีละ 100,000 นะครับแต่ว่าทุนประกันอยู่ที่ 712,099 บาท ระยะเวลาเก็บออม 24 ปีนะฮะเงินออมที่เราออมรวมเนี่ยก็ 100,000 คูณ 24 จะเท่ากับ 2,400,000 บาท ก็จะได้ผลประโยชน์เพิ่มเติมนะครับทั้งสิ้นเนี่ยกำไรประมาณ 2,509,258 บาททีนี้มาดูรายละเอียดกันนะครับ มาดูตารางแต่ละช่องกันนะครับ อย่างยกตัวอย่างนะครับ สิ้นปีที่ 1 อายุ 36 ปี ออมปีละ 100,000 นะ ลูกค้ารายนี้เนี่ย let's say นะครับว่าเขาเสียภาษี 20% นะครับเสียฐานภาษีอยู่ 20% แสดงว่าเขาออมมา 100,000 เนี่ยเขาจะได้สิทธิภาษีคืนไป 20,000 บาทเลยนะครับ เยอะมากๆนะครับ ช่องต่อมาเป็นช่องรวมสะสม หมายถึงว่ารวมสะสมทั้งภาษี แล้วก็ตัวเงินคืนจากกรมธรรม์ช่องต่อมานะครับ กรณีปิดบัญชี อันนี้หมายถึงว่าถ้าลูกค้ายกเลิกกรมธรรม์ก่อนก็จะเป็นตัวเลขตามนี้เลยนะครับคำว่าเงินสดพร้อมใช้ก็หมายถึงว่าถ้าลูกค้าปิดกรมธรรม์นะครับ ก็จะเป็นเงินคืนนะฮะเป็นเงินเขาเรียกว่า cash value มูลค่าเงินสดที่อยู่ในกรมธรรม์ก็ตัวเลขตามนี้คำว่ารวมรับเงินนี่หมายถึงว่ารวมทั้ง cash value แล้วก็ตัวเงินคืนกับภาษีที่เขารับไปแล้ว ช่องสุดท้ายนะครับเป็นช่องกรณีเสียชีวิตนะเสียชีวิตในช่องแรกที่บอกว่ารับเงินก้อน อันนี้ก็หมายถึงว่ากรณีเสียชีวิตใช่ไหมฮะเพราะว่าทุกๆ 3 ปีจะมีความคุ้มครองเพิ่มขึ้น ดังนั้นจะสังเกตว่าในช่องกรณีเสียชีวิตเนี่ยตรงช่องรับเงินก้อนเนี่ยมันจะมีเงินเพิ่มขึ้นนะครับ สังเกตว่าทุกๆ 3 ปีจะเพิ่มขึ้น และก็ส่วนช่องรวมรับเงินหมายความว่าในกรณีที่ลูกค้าเสียชีวิตเนี่ยลูกค้าก็รวมทุนประกันที่เพิ่มขึ้น แล้วก็บวกกับเงินคืนที่ลูกค้ารับคืนมานั่นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยเวลาเราหาลูกค้านะครับ เราก็ปริ้นนะครับเราก็ปริ้นแผ่นนี้ไปเลยนะครับ ยกตัวอย่างครับ คุณเอกเป็นวิศวกรนะฮะอายุ 35 ปี รายได้ปีหนึ่งเนี่ยนะครับอยู่ที่สุทธินะหักมาแล้วเนี่ยอยู่ที่ 1,160,000 บาท แสดงว่าลูกค้าเนี่ยเสียภาษีอยู่ที่ฐาน 20% นะครับ ลูกค้าฐาน 20%ดังนั้นเวลาลูกค้าทำมาปีละ 100,000 เนี่ยลูกค้าจะได้เงินภาษีคืนปีละ 20,000 นะครับ แล้วก็ทุก 3 ปีจะได้เงินคืนจากกรมธรรม์เนี่ย 35,605 บาท เห็นไหมครับ ตามตารางตัวเลขนะ ดูตัวเลขไปเลยนะครับ ตรงนี้ถ้ากรณีเสียชีวิตนะ สมมุติว่าฝากมาปีเดียว 100,000 แล้วคุณเอกเสียชีวิตเลย เขาจะรับเงินก้อน 712,099 บาท บวกสิทธิภาษี 1 ครั้งเห็นไหมครับ ดังนั้นก็จะรับเงินรวมอยู่ 730,000 ทีนี้มาดูนะครับสิทธิทางภาษีถ้าเกิดว่าคุณเอกทำงานไปเรื่อยก็ต้องลดภาษีทุกปีอยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยภาษี 20 ปี 24 ปีนะครับ ก็จะรวมอยู่ที่ 400,000 นะประมาณ 400,000 400,000 กว่าบาทใช่ไหมเดี๋ยวนะ 20 คูณ 24 240,000 480,000 ถูกต้องแล้วนะครับ แล้วก็มีกระแสเงินสดตรงนี้ให้ด้วยนะฮะ 35,605 บาททุกๆ 3 ปี จนถึงปีที่ 24 ดังนั้นตรงนี้เนี่ยลูกค้ารับเงินรวมไปแล้วนะครับ เฉพาะเงินคืนนะกับภาษีนะ 264,840 บาท ตรงนี้จะเป็นช่องเงินสดพร้อมใช้ ถ้าลูกค้าปิดบัญชีเลยนะครับ ลูกค้าก็จะ ปิดบัญชีได้ที่เงินมาอีกนะครับ ได้มาอีกนะ 2,268,035 บาท นั้นลูกค้าจะได้รับเงินรวม 3,32,875 บาทนะครับ ถ้าตรงนี้ปิดบัญชีก็ยังกำไรอยู่ดีถูกไหมครับ เพราะว่าลูกค้าเนี่ยออมไปทั้งหมด2,400,000 ก็ยังกำไร 600,000 ก็ถือว่าโอเคมากๆเลยนะครับคำถามปีที่1ถึง24เนี่ย ลูกค้ามีกระแสเงินสดบวกภาษี คุณเอกได้เงินเฉลี่ยปีละเท่าไหร่ นะครับเฉลยก็คือเฉลี่ยปีละ 31,868 บาท ถามว่ามาคิดยังไงนะครับ ก็คือ เอาเงินรวมนะฮะเฉลี่ยโดยเฉลี่ยนะครับ ก็คือเอาเงินคืนทั้งหมดนะครับ บวกกับภาษีแล้วก็มาหารจะเป็นเงินจำนวนนี้นะครับ พอปีที่กรมธรรม์ปีที่ 25 นะครับ ลูกค้าอายุ 60 ปีพอดีเลย จะมีเงินก้อนคืนให้ 70% ก็คืออีก 498,419 บาท ก็ประมาณ 500,000 เนาะ ตรงนี้นะครับ และหลังจากนั้นเนี่ยตั้งแต่ปีกรมธรรม์26 เป็นต้นไปก็จะคืนให้ 8% ของทุนประกัน ก็จะอยู่ที่ประมาณ 56,968 บาทนี่มาเรื่อยๆเลย เห็นไหมครับ เมื่อครบสัญญานะครับ อายุ 90 ปีได้เงินอีกก้อนหนึ่งลำซัมก้อนใหญ่นะครับ อีก 1,993,887 บาท ดังนั้นถ้าลูกค้านะครับ เมื่อกี้บอกไปแล้วนะ ถ้าเกิดว่าครบ 24 ปีแล้วลูกค้าเวนคืนเลยก็ยังได้ 3 ล้านกว่าบาทก็ยังกำไร แต่ถ้าลูกค้า ไม่ต้องการยุ่งยาก ไม่ต้องการถอน ไม่ต้องการปิดอยู่จนครบสัญญาดูซิว่าลูกค้าได้กำไรเท่าไหร่ ลูกค้านะครับจะได้รับเงินทั้งสิ้นนะ ทั้งภาษีด้วยอะไรเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ4ล้าน9แต่ถ้าเกิดกรณีที่ลูกค้านะครับเสียชีวิตตอนอายุ 80 นะ in case นะ ตรงนี้เนี่ยก็เขาก็จะรับเงินนะครับสะสมเงินสะสมอยู่ที่2ล้าน4แล้วก็กรณีเสียชีวิตอีกล้าน8ดังนั้นเนี่ยรวมนะครับลูกค้า ไม่ใช่ลูกค้าแล้วตรงนี้ก็จะเป็นผู้รับประโยชน์จะรับเงินรวมอยู่ที่ 4,281,898 บาท จะเห็นว่าแบบประกันแบบนี้มีความยืดหยุ่นค่อนข้างสูงนะ ทีนี้ตารางตรงนี้นะครับเป็นตารางเปรียบเทียบระหว่างการออมกับธนาคาร คือหมายความว่า 100,000 บาทเนี้ย ถ้าเราไม่ออมกับ Chubb Life นะครับไปออมกับธนาคารจะเป็นยังไงบ้างมาดูรายละเอียดกัน ในกรณีที่1นะครับช่องรับเงินคืนเนี่ยถ้าฝากธนาคารเอาถ้าให้ดอกเบี้ย 1% นะครับฝากไป 100,000 ก็จะได้ดอกเบี้ยมา 1,000 ในขณะที่ฝากกับเรานะครับก็ได้ดอกเบี้ย ก็ได้เงินคืนปีละ 11,868 บาท โดยเอา เงินคืน 3 ปีนะมาหารกันนะครับ อันที่2นะครับกรณีเสียชีวิตเนี่ยถ้าออม1ปีแล้วเกิดโชคร้ายเสียชีวิตเลยฝากธนาคารคนที่รักรับเท่าไหร่ครับก็รับ 100,000 บาทนะแต่ถ้าเกิดว่ากรณีฝากกับชับไลฟ์คนที่รักก็จะรับ 712,099 บาทมาดูกรณีที่3ครับถ้าเกิดว่าฝากธนาคารแล้วเกิด ผู้ฝากเป็นคนพิการทุพพลภาพถาวรสิ้นเชิง นะครับออมมาแล้ว2ปีเขาก็จะมีเงินแค่เพียง 200,000 บาทในขณะที่ถ้าออมกับชับไลฟ์นะครับ เขาก็จะออมเงินแทนครับปีละแสนจะออมจนครบ24ปีตามที่สัญญานี่คือความสุดยอดของการออมกับประกันชีวิตดังนั้นเนี่ยเมื่อบริษัทออมแทนนะครับเขายังได้ผลตอบแทนครบสัญญานะครับอยู่ที่ 4,909,258 บาทมาดูข้อที่4ครับภาษีดอกเบี้ย ถ้าเกิดฝากธนาคารนะครับเกิน 20,000 จะเสียภาษี 15% แต่ของชับไลฟ์ไม่เสียภาษีดอกเบี้ยรวมทั้งทุกๆภาษีด้วย ข้อ5นะครับลดหย่อนภาษีฝากธนาคารลดหย่อนภาษีไม่ได้ในขณะที่ฝากกับชับไลฟ์นะครับได้ภาษีคืนปีละ 20,000 บวกบวกหมายถึงว่าถ้าลูกค้าฐานภาษี 20 นะครับบวกบวกก็คือไปรวมกับเงินคืนด้วยนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยอย่างที่บอกครับบวกบวกก็คือไปรวมเงินคืนเฉลี่ยมาที่ผมบอกว่าจะได้รับเงินคืนเฉลี่ยปีหนึ่ง 30,000 กว่าบาทก็คือตัวเลข2ตัวนี้รวมกันนะครับดังนั้นเราจะเปรียบเทียบนะครับออมเงินเป็นระบบกับไม่เป็นระบบต่างกันยังไงออมแบบระบบเดิมฝากธนาคารกับระบบใหม่ ต่างกันเห็นไหมครับเม็ดเงินกับค่าเงินเงินอยู่ต่างที่ก็ทำหน้าที่ต่างกันเงินวางอยู่ที่ธนาคารอ่อนดอกเบี้ยแค่ประมาณสัก50สตางค์หรือว่า1บาทนะครับแต่ถ้าอยู่กับบริษัทประกันชีวิตนะครับได้ทั้งความคุ้มครองชีวิตแล้วก็ได้เงินคืนและหักลดหย่อนภาษีได้นะครับมันเป็นการสร้างเงินนะครับและสะสมเงินไปพร้อมๆกันดังนั้นเนี่ยการออมแบบนี้ไม่ใช่ค่าใช้จ่ายครับค่าใช้จ่ายแปลว่าเราจ่ายออกแล้วเราไม่ได้รับคืนแต่ว่าการออมแบบนี้เนี่ยเป็นการที่เราสร้างกระบอกให้เงินไหลเข้า ทีนี้เรามาดูความสุดยอดนะของแบบประกัน 24TX ตัวนี้มันเจ๋งอย่างไรนะครับในกรณีที่ลูกค้านะครับถามว่าโอ้มันยาวจังเลยมันสั้นกว่านี้ได้ไหมผมจะบอกกับเพื่อนๆนะครับว่าจริงๆแล้วแบบนี้สุดยอดมากจริงๆแล้วถ้าคุณไม่ได้ห่วงเรื่องสิทธิทางภาษีนะคุณฝากแค่6ปีแล้วคุณใช้มูลค่าเงินสำเร็จก็ยังได้ หรือคุณออม10ปี15ปีก็ได้อย่างในตัวอย่างนี้นะครับสมมุติว่าลูกค้าบอก24ปีมันยาวไปเหลือสัก15ปีได้ไหมคำตอบคือได้แน่นอนครับโดยใช้มูลค่าเงินสำเร็จ ก่อนอื่นผมต้องบอกเพื่อนๆตัวแทนก่อนนะครับว่าอันนี้คือความเจ๋งความสุดยอดของบริษัทชับไลฟ์เพราะว่าถ้าเป็นบริษัทอื่นที่อื่นเนี่ยเวลาที่ลูกค้าเลือกเงินสำเร็จถ้าโดยหลักการมันจะแปลว่า ลดทุนประกันแต่ระยะเวลาความคุ้มครองเท่าเดิม แปลว่าเขาจะลดทุนประกันลงมาจากเดิมเนี่ยอยู่ที่ 700,000 กว่าบาทใช่ไหมตอนเริ่มต้นเนี่ยก็จะลดลงมาอย่างตอนนี้ถ้าเกิดว่าใช้มูลค่าเงินสำเร็จณปีที่16นะครับความคุ้มครองจะอยู่ที่ 690,000 ซึ่งก็ลดลงมานะครับ และที่สำคัญก็คือถ้าเป็นที่อื่นก็จะไปรับเงินก้อนตอนครบสัญญาอายุ90นู่นเลยระหว่างทางไม่มีเงินคืนระหว่างทางไม่มีความคุ้มครองเพิ่มขึ้นให้ 10% แต่ที่ชับไลท์ทุกอย่างจะคงเหมือนเดิมแม้ว่าจะไม่ได้ชำระเบี้ยประกันแล้วคุณดูตามตัวอย่างนะครับวันนี้ลูกค้าเนี่ยหยุดออมปีที่15นะครับเอา15ครั้งพอดูว่าเขาได้เงินเท่าไหร่ไปบ้าง ในส่วนแรกครับเป็นส่วนของ <coughs> ในส่วนแรกนะครับเป็นส่วนของภาษีนะก็คือปีละ 20,000 เนี่ย15ครั้งก็ 300,000 แล้วก็มีเงินคืนปีที่3 6 9 12 15ปีละ 35,605 บาทนี่เงินก้อนที่2นะครับหลังจากนั้นนะครับทุนประกันก็จะลดลงใช่ไหมฮะเงินคืนปีที่18ปีที่ โทษเงินคืนนะครับก็ยังเหมือนเดิมนะครับก็จะคืนให้อยู่ที่ 23,250 บาทลดลงจาก 35,605 บาทนะครับแล้วก็จะคืนอย่างนี้ไปพอปีกรมธรรม์ที่25นะครับเขาก็ยังรับนะครับอีก 70% ของทุนประกันก็คือ 325,501 บาท แล้วก็ตั้งแต่ปีที่26เป็นต้นไปปีกรมธรรม์นะครับเงินคืนที่บอกว่าจะได้ปีละ 8% ของทุนประกันใหม่ที่ลดก็จะอยู่ที่ 37,200 บาทรับไปเรื่อยๆนะครับจนถึงอายุ89ปีและพออายุ90ปีก็รับเงินคืนอีก 1,302,000 กับอีก3บาท รวมแล้วเนี่ย เขารับสุทธิทั้งสิ้นอยู่ที่ 2,954,081 บาทนะครับออมมาเท่าไหร่ครับออมมา 1.5 ล้านเห็นไหมครับว่าก็ยังได้กำไรมากอยู่ดีนะครับได้กำไรสูงถึง 1,754,081 บาทถ้าเกิดเรามาคิดแบบ ROI นะครับก็จะอยู่ที่ 216.94% นี่คือความยอดเยี่ยมของแบบ 24TX ดังนั้นวันนี้ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะครับอยากจะไปนำเสนอประกันชีวิตนี่คือแบบประกันเพื่อการลดหย่อนภาษีที่สุดยอดที่สุดเลยนะครับเดี๋ยวจะมีแบบประกันอีกแบบหนึ่งนะครับให้เป็น EP ถัดไปวันนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนครับ